Light shining, colors dancing in the night. Maxma LED Thailand,
สวัสดีครับ
bringing the delight.
วันนี้บริษัท Maxma LED ประเทศไทยจำกัด เรามีสินค้าดีๆ มานำเสนอ สำหรับใครที่เป็นธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจโรงแรมหรือสำนักงานออฟฟิศวันนี้คุณจะได้พบกับผู้ช่วยที่ชาญฉลาด กับหุ่นยนต์อัจฉริยะที่จะมาช่วยให้ธุรกิจของคุณโดดเด่น และเสริมศักยภาพ ให้ธุรกิจของคุณเติบโต และประทับใจกับลูกค้าที่มาใช้บริการ จากการคิดค้นและสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง หุ่นยนต์แบบไหนที่จะให้บริการได้อย่างปลอดภัย อันชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ คำตอบคือพูดูบอท พูดูบอทเป็นหุ่นยนต์จัดส่งอาหาร หรือสิ่งของแบบอัจฉริยะที่มีระบบความปลอดภัยยอดเยี่ยมและบรรทุกของได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองทุกการจัดส่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพียงนำอาหารวางลงบนถาดแล้วเลือกหมายเลขโต๊ะเพื่อเริ่มการจัดส่ง ใช้งานง่ายมากๆ
เรากำลังจัดส่งอาหารของคุณโปรดรอสักครู่ค่ะ
พูดูบอทยังสามารถระบุสิ่งกีดขวางที่เผชิญหน้าได้ทันที และตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าสถานการณ์ในรูปแบบไหน ระบบกันสั่นสะเทือนระดับพรีเมียมช่วยให้ถาดทรงตัวอย่างมั่นคง แม้ในสถานการณ์ที่หุ่นยนต์ต้องเบรกฉุกเฉิน มั่นใจได้ว่าหุ่นยนต์ยังคงจัดส่งอาหารได้สมบูรณ์แบบ
ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะคะ เราจะพบกันอีกที เมื่อคุณได้สั่งอาหารเพิ่มค่ะ ลาก่อนนะคะ
พูดูบอทยังสามารถจัดส่งอาหารได้แบบหลายโต๊ะเพียงสั่งการเพียงครั้งเดียว โดยคุณสามารถดูสถานการณ์จัดส่งได้จากนาฬิกาข้อมือ ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดการติดตาม
They'll make your heart race. Maxma LED Thailand will light up your space with beautiful colors. We'll leave a vivid
ใครจะชนะหรือแพ้ดี หรือว่าชนะด้วยกันทั้งคู่ล่ะ เหล่าหุ่นยนต์นี้จะได้ต่อสู้กันอีกที แต่ตอนนี้จัดส่งอาหารก่อนดีไหม
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจัดส่งอาหาร ขอเราผ่านทางนี้ได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ด้วยระบบเสียงที่สามารถกำหนดเองได้ จะส่งเสียงแจ้งให้ลูกค้าทราบถึงโปรโมชั่นที่ร้านอาหารกำลังโฆษณาอยู่
ฉันมีเมนูอร่อยให้เลือกมากมายกรุณาหยิบได้เลยค่ะ
และนี่คือพูดูบอทปลอดภัยด้วยระบบประมวลผลอันชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ ที่เปลี่ยนวิธีการเสิร์ฟอาหารให้ดีกว่าเดิม หากธุรกิจใดสนใจทางเรามีจำหน่ายหลายรุ่นที่เหมาะกับธุรกิจของคุณ สนใจสั่งซื้อติดต่อบริษัท Maxma LED ประเทศไทยจำกัด หรือโทร 091-7246777 0869933335